โอ้ อะไรครับเนี่ย เงินครับ โอ้โห พบแล้ว เศรษฐีเงินถุงเงินถังตัวจริง เท่าไหร่ครับเนี่ย เป็นหมื่นนะ หลายหมื่นหลายหมื่น โอ้โห โอ้โหพบแล้วพบแล้วพบแล้ว โอ้โหอัศจรรย์ใจอย่างที่ <laughs> เศรษฐีเงินถุงตัวจริงพบแล้วครับ โอ้โห ทั้งหมดเท่าไหร่ครับเนี่ย โอ้โห โอ้โห นับ โอ้โห ถุงเท่าไหร่ครับ ถุงละ100 500 200โอ้โห โอ้โห โอ้โห ใส่เป็นถุงๆเลย ทำไมถึงใส่ถุงแล้วครับ มันนับง่ายดี โอ้โห แล้วทำไมถุงเป็นอย่างนี้ครับ ประหยัดถุงนี่ครับ ช่วย save โลกร้อนด้วย เนี่ยเดี๋ยวว่าจะไปฝากธนาคารนะครับเนี่ย เป็นหมื่นครับ เป็นหมื่น เสียดอกเบี้ย ได้ดอกเบี้ย 25 สตางค์ แต่คิดค่าฝาก 3% คุณลองคิดดูครับ คุ้มไหมครับเนี่ย โอ้โห นานๆจะได้เป็นเศรษฐีเงินถุงกับเขาสักทีนึง โอ้โห ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ ดีใจครับ ดีใจ รวยแล้วครับ รวยแล้วครับ ตัวจริงเลยครับ ไม่มีที่ไหนแล้วครับเนี่ย เจอแล้วครับ เศรษฐีเงินถุงตัวจริง เงินถังด้วยป่ะครับ เงินถัง ถังก็มีครับ เงินถังนี่ไงครับ ถัง โอ้โห เศษถุง เอาถุง เอาเงินใส่ถุงแล้วก็ใส่ถัง เศรษฐีเงินถัง เจ๋งอะ เจ๋งอะ อ๋อ อ๋อ 400ใช่ไหมครับ 600 โอ้โห นับไม่หวัดไม่ไหว นับหมดก็เป็นหมื่นพอดี ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวให้ธนาคารนับให้ โดน 3% <laughs> บ๊ายบาย